สวัสดีค่ะ พบกันกับช่อง The Season บ้านแห่งฤดูกาลนะคะ หนาวนี้อากาศเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูข้าวต้มกุ้ยกันนะคะ จะมีไข่เค็มที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปต้มร้อนๆกันนะคะ แล้วค่อยเอามาทานกับข้าวต้มนะคะ หรือจะยำก็ได้แต่วันนี้พักมีเมนูยำแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มไข่เค็มนะคะ เดี๋ยวเรารอไข่สุกนะคะ ค่ะ ส่วนเมนูยำนะคะ พักก็จะยำเห็ดนึ่งซีอิ๊วนะคะ เป็นเห็ดสีน้ำตาลนะคะ เขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดแบบนี้นะ ยำก็จะใส่แค่พริกซอยหอมซอยนะคะ หอมผักชีแล้วก็บีบมะนาวน้ำปลานะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงประมาณนี้เองค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ซึ่งเด็ดมากเดี๋ยวมาเผยทีหลังนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ นี่นะคะ เราก็เติมน้ำปลาไปนิดเดียวนะคะ อย่าใส่เยอะเพราะว่าเรามีน้ำซีอิ๊วอยู่แล้วนะคะ เพราะเรานึ่งซีอิ๊วนิดนึง เติมน้ำตาลน้ำปลาปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ เท่านั้นเองง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียม จัดวางไว้บนโต๊ะนะคะ ค่ะ ตอนนี้พักก็ต้มข้าวต้มนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ใช้ข้าวญี่ปุ่นนะคะ ผสมกับข้าวหอมมะลิไทยนะคะ พักไม่ได้ใส่ใบเตยนะคะ วันนี้ ค่ะ ข้าวต้มเราได้ที่แล้วนะคะ เหลือแต่กับข้าวค่ะ เดี๋ยวเรารอกับข้าวนิดนึง เราต้องหมั่นคนนะคะ ไม่งั้นจะติดก้นหม้อนะคะ ทำให้ไหม้ได้นะ ค่ะ นี่นะคะ เป็นเมนูสุดท้ายที่เขาจะเฉลยก็คือคะน้าปลาเค็ม ปลาเค็มทอดเป็นชิ้นนะคะ แต่ว่าแบ่งเอานิดเดียวพอนะคะ ช่วงที่เราทำเมนูนี้นะคะ ต้องเปิดทั้งหน้าต่างและประตูนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะแรงมาก ส่วนคะน้านะคะ เป็นคะน้าที่เราหั่นแล้วก็ลวก ลวกเสร็จปุ๊บก็ไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยหน่อยนึงนะคะ ใครจะใส่รสดีก็ใส่ แต่ว่าต้องระวังจะเค็มเกินไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ เมื่อกี้ปรุงรสไปแค่น้ำมันหอยกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็เหยาะน้ำปลาไปนิดเดียวนะคะ ค่ะ ไข่เค็มทานข้าวต้มของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราทำเองนะคะ รสชาติอาจจะไม่เค็มเหมือนท้องตลาด แล้วก็ยังไม่แดงมากนะคะ รอบนี้นะคะ แต่ว่ารอบแรกสวยงามมากนะคะ แต่ว่าพักไม่ได้จดสูตรไว้ค่ะ สรุปว่าเราทำพอทานเองเนาะ เดี๋ยวเราจะไปจัดโต๊ะกันละค่ะ นี่นะคะหน้าตาเมนูอาหารเช้านี้ของเรานะคะ ข้าวต้มกุ้ยนะคะ ยำเห็ดนะคะยำเห็ดนึ่งซีอิ๊ว ไข่เค็มบ้านๆที่เราทำเองนะคะแล้วก็คะน้าปลาเค็มนะคะเป็นปลาอินทรีทอดค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวพักจะไปเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารแล้วนะคะยังไงขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขกับทุกวันของชีวิตและดูแล take care สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีโควิดและอากาศเย็นลงนะคะยังไงก็ดูแลตัวเองนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะเข้าครัวมีความสุขกับการทำอาหารทานเองนะคะ โอเคนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บาย